สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Dream08 นะครับ วันนี้ก็จะมาขอลอง test กิจกรรมใหม่นะฮะ ชื่อว่ากิจกรรม Jump Start นะความหมายก็คือ การเริ่มต้นแบบ ก้าวกระโดดนะฮะ คือก้าวกระโดดเลยคือประมาณว่าคุณจะ ไม่อ่อนดอยอีกต่อไปในการเริ่มต้นฮะ เพราะว่าอันนี้เหมือนเขาจะแบบว่าเอามาแก้ปัญหาผู้เล่นใหม่ที่แบบ อาจจะทำทีมสู้แบบคนที่เขาเล่นมาก่อนไม่ไหวนะฮะ ก็เลยอาจจะงอกกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้เหล่าบรรดาผู้เล่นใหม่แล้วก็เหล่าบรรดาผู้เล่นเก่าที่เลิกเล่นไปนานแล้วนะฮะ แล้วอยากจะกลับมาเล่นอาจจะตัวตามคนอื่นไม่ทัน เขาก็เลยมีกิจกรรมนี้นะฮะ ชื่อว่ากิจกรรม Jump Start ครับ มีอะไรบ้างไหนดูซิ กติกาก็คือ 1 ผู้ใช้ต้องเลือกเส้นทางของตนเองเพื่อรับนักเตะ อ๋อ ก็คือข้างในเนี่ย เขาจะให้เลือก ว่าคุณจะเอาทีมเริ่มต้น ก็คือเริ่มต้นความมันด้วย 11 ตัวจริงที่คุณชอบ ก็คือได้ 11 ตัวเลย เป็นตัวเช่า 11 ตัวจริงนะครับ เช่า 30 วันนะครับ หรือ คุณจะเลือกเป็นตัวแบบโหดเลย ไอคอน หรือแบบตัวอะไรแบบโหดๆเลย ได้ 3 ตัว เอามาแบกทีม นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยลองไปเลือก ข้างในแล้วกันนะฮะ พอเสร็จปุ๊บ เลือกเสร็จปุ๊บ ก็จะมีเวลา cooldown ให้ก็คือเนี่ยแหละฮะ 30 กับ 14 วัน พอเลือกเสร็จปั๊บ นี่ เมื่อรับนักเตะแล้วผู้เล่นจะมีสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจ พิเศษนะฮะ ก็คือมีแพ็คพิเศษให้อีก รับนักเตะที่คุณเลือกอีก 60 วัน ก็คือแบบว่าช่วยเต็มที่แล้วอะผู้เล่นใหม่มาแบบว่าคุณต้องสู้ไหวอะ หรืออย่างน้อยก็คือแบบสู้ได้อะ คืออัดให้เต็มกราฟเลยเนี่ย มีอุปกรณ์ช่วยพร้อมแพ็คมีโค้ดอะไรให้นะฮะจัดเต็ม แล้วก็ ข้อ 4 นี่คือมี Battle Pass สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมา โอ้ให้ฟรีด้วย นะฮะ ผู้เล่นใหม่ก็คือคนที่สมัคร ID หลังจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ หรือผู้เล่นที่กลับมา ก็คือสมัคร ID ก่อนวันที่ 31 ธันวา และไม่ได้ล็อกอินระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มกราอ๋อ ก็คือเดือนมกราคุณไม่ได้เล่นอ่ะ ง่ายๆนะฮะ เดือนมกราคุณไม่ได้เล่นแล้วคุณกลับมาเล่นอะไรเงี้ย คุณก็จะได้รับ แพ็คนี้ อันนี้ผมก็เอา ID ที่ โหผมเล่นแรกๆเลยนะ ID เนี้ยนะฮะ สังเกตชื่อดูยังเป็น IDD อยู่เลยเนี่ย นะสังกัดเก่าของข้าพเจ้าเองนะ IDD Dream08 นะครับผม แล้วลองเข้าไปดูเดี๋ยวข้างในเป็นไง ปั๊บ นี่เข้ามาแล้วเขาก็ให้เลือกดิฮะ เราเอาอะไรดี3คนมันจะไปสู้11คนได้ไงวะ ตามหลักอะ เอานี้ดีกว่า เริ่มต้น11ตัวเลยอะ ไป11คน PPL อ๋อเขาก็ไม่ได้ว่ามีให้เลือกแบบว่าเยอะแยะอะไรนะ ก็คือมีเนี่ย5ทีม ให้คุณเลือกนะฮะคุณจะเลือกแบบไหน เชลซี โอ้โห11ตัว SPL FC Online Special อันนี้คือรวมฮิตเมื่อกี้ Full Chelsea อันนี้รวมฮิต โหนี่ตัวดีอยู่วะเนี่ย รวมนี่คือแบบเล่นได้เลยนะ พอแบกไหวอยู่ หรือจะเป็น Full River ก็มี Full แมนซิ Full มาดริด Full มาดริดนี่ตัวใช้ได้ว่ะ ตัวดีอยู่นะ แล้วไม่ตัวโอ้โหเชลซีทำไม stat ดูน้อยจังอ่ะ โอ้ดูดิริเวอร์ยัง110กว่า เนี่ยมาดริด121เลยอ่ะ โอ้โหเราแฟนเชลซีนี่อยากจะเลือกเชลซี ไอ้มันดูน้อยจังวะ ถ้าเอาตามหลักมันก็คงต้องเป็นอันนี้แหละนะ เอาแบบเล่นได้แบกได้นะก็เอาอันนี้แล้วกัน FC Online Special นี่แล้วเขาจะได้มาแล้วครับนักเตะบวก8นี่ R9 MC นี่ UC เขาจะส่งมาภายในคลัง ภาย24 โมงไม่ถึงหรอกนะฮะก็ส่งมาแล้วแหละป่านนี้ ยืนยันไป นี่แล้วคุณก็จะกลับมาเลือกใหม่ในอีก30 วันนะฮะ คือใน30 วันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมันหมดเวลาเนี่ยเราก็กลับมาเลือกใหม่ได้นะ แล้วก็นี่ มีครับแพ็คพิเศษลด 80% ตรวจสอบสิ ข้างล่างมีอะไรเอ้ยนี่ไง Battle Pass ยินดีต้อนรับกลับมาด้วย Battle Pass กดรับก่อนโอ้ให้ ได้ Battle Pass มา แล้วก็แพ็คพิเศษตรวจสอบสิ100 เดียวเองนะ ลดจาก500เอาเป็น นักเตะเช่า60 วันว่ะ100 บาท ราคาน่ารักน่าลุ้นอ้าว <laughs> มี FC ไม่พอ อาโซ มี FC ไม่พอซะอีก เศร้าเลยอย่างงี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ จริงๆก็คือไปซื้อแล้วมันเนี่ย มันก็มีพวกโค้ด พวกแบบ ไอ้พวกกันแตกตีบวกอะไรพวกเนี้ย มี SVIP ให้นะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีพวกการ์ดลุ้นบวก5บวก8อะไรเงี้ยอยู่ข้างในด้วย เฮ้ย นี่ นี่นะ เอ้ย ก็พอได้อยู่นะ11ตัวจริงเนี่ยใช้ได้เลย ไม่ต้องไปลองเทสซะหน่อย นะครับ มานี่มาลองซิ เรามาลอง11ผู้เล่น ที่ กิจนี้ให้เรามานะฮะ โหดูของเขาดิ เห็นปะ ของเรานี่คือมาใหม่นะ แต่เขาพอสู้ไหว120กว่าเหมือนกัน126 127ไปครับ ได้เสียเปรียบอะไรมาก เนี่ย ยิงด้วย อ้าวเข้าด้วยเป็นไงล่ะ คือแบบไม่ต้องมาแบบไปเหงาแบบว่าเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า สมัครมาแล้วก็ได้ตัวแบบบวก0อะไรเงี้ย ตัวที่แบบยังไม่มีบวกขายก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วไปสู้คนอื่นยาก กว่าจะทำทีมกว่าจะอะไรอีก นี่โอ้โหมาแล้วครับ แล้วไปแล้วครับ อานายครับ แล้วอานายครับยังไงครับ ยิงดิครับ เนี่ยแค่นี้ก็สนุกแล้วเนี่ย กลับมา เล่นใหม่ในรอบหลายเดือนเห็นไหม เราก็ได้ตัวดีๆมาบวกกับเขาเลย จัดลูกคอ signature ไปทีนึงสวยมาก จังหวะนี้ แล้วไหลไปเบาๆแล้วยิงปิด job โอ้โห เห็นไหม ตัวที่เขาให้มาใหม่ ใช้ลูกคอ signature สวยๆ บอกแล้วเล่นได้ โอ้อย่างนี้สบายฮะคุณใครมาเล่นใหม่หรือแบบว่าใครเพิ่งกลับมาเล่นนี่คือแบบ happy แน่นอนอ่ะ คือเล่นสนุกแน่นอนแล้วเนี่ยเล่นได้ตั้งเป็นเดือนๆนะฮะนี่ยังไงก็ ฝาก กิจกรรม Jump Start นะฮะของ FC Online ด้วยนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ เพิ่งจะกลับมาเล่นนะฮะหรือคนที่สร้าง ID ใหม่อะไรเงี้ยนะครับคุณก็จะมีตัวผู้เล่นไว้แบบพร้อมเล่นเลยเสร็จสรรพนะครับผม ดีมากๆนะหลังจากลองไปหนึ่งเกมนี่ บอกเลยว่าเพลิดเพลินนะฮะเล่นได้สบายใจหายห่วง ครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ยังไงก็ฝากช่องกดSubscribe Dream08 ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย